เวียร์วิกกี้อุ้มน้องวิรินชมสวนผักข้างครัวปลูกไว้เยอะมากอุดมสมบูรณ์สุดๆ เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบและอบอุ่นสุดๆสำหรับครอบครัวตัววอ ของพระเอกเวียร์ ศุกลวัฒน์กับภรรยาสาววิกกี้และน้องวิรินลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนล่าสุด สิบสอง พฤษภาคม วิกกี้ได้ออกมาโพสต์ภาพผักที่ปลูกรอบๆบ้านสวน บอกเลยว่าอุดมสมบูรณ์อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ แถมยังน่าอยู่สุดๆ โดยโพสต์นี้วิกกี้ได้เขียนข้อความว่า สวนผักข้างครัวธรรมชาติปลอดสารพิษของพวกเราค่ะ น้องวิรินชอบให้ปากับมีพาเดินเล่นชมสวนผัก สวนต้นไม้มากๆค่ะ แอทแวร์ สิบเก้า แอทวิลิน วี ดับเบิลยู สิบเก้า แอทแพทที่เนส และวันนี้ทีมงานที่นี่ ดอท คอม ได้รวบรวมภาพบ้านสวนของครอบครัวตัววอ มาให้ได้รับชมกันด้วยค่ะ